นี่คือบริษัทของมิงบ้านป่านั่นเอง<ะ>มิงบ้านป่าเป็นเจ้าของบอ่อเพชรนั่นเองนี่คือบอ่อเพียนเองนั่นเจมส์เรถยกกำลังขุดอยู่บ้านปาส,สบายดีท่านผู้ชมวันนี้มาพอกับมิงบ้านป่าอีกแล้วท่านผู้ชมวันนี้มิงบ้านป่า รู้สึกตื่นเต้นสุดๆนะท่านผู้ชมเพราะว่ามิงบ้านป่าจะไปเทคมิเอาไทยแลนด์นั่นเองท่านผู้ชมเนื่องจากว่ามิงบ้านป่าบูมีครูนะโสดมานานแสนนานเลยท่านผู้ชมก็เลยอยากมีครูวันนี้ตั้งใจจะไปหาครูนั่นเองเนาะก่อนจะไปไทยแลนด์นะท่านผู้ชมก็ต้องแต่งตัวก่อนนะจะไปเทคมิเอาทั้งทีก็ต้องรอไว้ก่อนนะท่านผู้ชมเพราะว่า ้องไปอยู่กลางบรรยากาศสาวๆทั้ง30คนนะท่านผู้ชมนี่นะนี่เจวก็หมดแลวท่านผู้ชมต้องแต่งโตให้มันหล่อ,อก,ก่อนนะบู๊ว่า<ว>สาวๆยูเทคมีเอา Xì sì mặc lưu bò nè Hả? Ừ Nó chả lò lên nó thật xong Nhìn ừ. nè <laughs> Mất lại thêm วีนวดกนนะท่านผู้ชมก็ตองอยางนะท่านผู้ชมตอนนี้มิงอยู่บ้านป่านะท่านผู้ชมอันนี้คือเฮือนของมิงบ้านป่าเองท่านผู้ชมนีให้เบิงเฮือนของมิงบ้านป่านี่เห็นบ่ด้านนี้จะเป็นท่งนานะท่านผู้ชม แล้วก็ด้านนี้จะเป็นสวนนะท่านผู้ชมมิงบานปลามากอยู่นี่ลร้กวาอยู่ในเมืองก็มีนะท่านผู้ชมงานล่างหนึงนะ่งเนาะอยู่ในเมืองแต่ว่ามิงบ้านปลาบ่ามักอยู่นะอยู่ในเมืองเพราะว่ามีมนลพิษหลายอนะ <c oughs> ยู่นี่หันอือตอนเศ้าจะเสียอากาศสดชื่นสดชื่นนะท่านผู้ชมเลยมักอยู่บ้านปลาลายกว่า,า <c oughs> ไปก็ต้องอย่างนะโอเค มีน้ำท่านผู้ชมอดเกิดก่อนนะ,ะว่าจะทำน้ำนั่นเองทง่านผู้ชมขึรับเทวปะท่านผู้ชมรับสดๆเลยนะท่านผู้ชมน้ำเลยนะ นี่เห็นบอกลักสุดๆเลยท่านผู้ชมข้ามน้ำข้ามทะเลก็ต้องไปนะท่านผู้ชมว่าตอนนี้อยาได้เมียแหงก็ต้องข้าม เขาด้วยนะท่านผู้ชมนี่ต้องขึ้นผูเนะ ต้องจะเจ็บโตก็ต้องอดทนนะท่านผู้ชมฮะ <Huh? S 2> ต้องอดทนนะอ้นอยังได้เมียก,ก็ต้องอดทนนั่นเองท่านผู้ชม <laughs> ้มมันเปียกจังซี่ก็ต้องเปลี่ยนเครื่องเนาท่านผูม ถ้าเปลี่ยนเครื่องเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมไปไปต่อนี่ก็5ชั่วงแล้วนะท่านผู้ชม่อยยางยางได้5ชัมงเป็นยังบ่ทันฮอดในเมืองเถื่อ โอ้ตอนนี้คอยก็มาถึงทางยางแล้วนะท oh, ่านผู้ชมนี่กันบ่ <no. S 1> ทางยางนี่ไก่จะหอดในเมืองเลยนะไปไปต่อตอนนี้คอยก็มาถึงในเมืองเลยนะท่านผู้ชมว้าว <Wow. S 1> นี่คือเมืองซันไสนะนี่กันบ่อดันหลังเฮาคือลูกซ่อนไฟนั่นเองท่านผู้ชมคอยสิไปถ่ายรูปนะถ่ายรูปเพื่ออวดสาวๆดูเทคนิคน,นั่เนเองไปไปไทยรูปกัน OK. Bow, oh! bow. วันนี้คอยไทยหุบเรียบร้อยแล้วท่านสุ่มเจียมจะไปเทคมีเอานะต้องยางเอานะ <ừ> ต้องไปหารถนะไปจาดเจาะจาะจาะไปใส่ไปนะไทยแลนด์บอสไ,ไปตลาดไปตลาดไปไปขับใจเด้อขัขึ้นมาจะสิไปไ,ปไ,ปไปทยแลนด์ดาวเจ้า ไปนั่งไปน้ำสาวสาวดับไฟได้ทุกเมื่อรู้จักผู้ชายคนนี้กันสวัสดีสาวๆทั้ง30คน ข้อเองซื่อมิงบ้านป่าฮสาเหตุที่มารายการนี้ก็เพราะว่าตัวเองโสดยากได้เมียากได้เมียงามเพราะว่าสาวๆอยู่เทคมีเอามีแต่คนงามๆทั้งนั้นก็เลยตัดสินใจมาอตอนนี้มิงบ้านป่ามีธุรกิจเล็กๆอยู่ที่บ้านเดี๋ยวสิพาไปบึงโอเคไป นี่คือบริษัทของมิงบ้านป่านั่นเองมิงบ้านป่าเป็นเจ้าของบอ่อเพชรนั่นเองนี่คือบอ่อเพชรนั่นเองหเห็นบ่รถจกกําลังขุดอยู่นี่เห็นบ่นี่รถจกสองขันเลยนะยนมล้วสิทำรถจกกอนจะได้จะได้เมื่อยบ่เมื่อย oh, <no. S 1> จกเพิ่ว่าเมื่อยอีหลีอีรถจกคันนี้อี โบมเมย์เหร huh? อโบเมย์โบเมย์ตัวจกคันนี้บ่เมื่อย์ม wow! ันสิเบิ่งเพชรนี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วมาพี่มาพ s <S ี่นี่คือเพชรนะนี่นี่คือเพชรนะเห็นบ่แต่คอยเบิ่งมันคือก่อนหินลายกว่าแต่คำว่าเพชรนะเบิ่งสีสีทุบให้เบิ่งอ้าวง มาพี่มาพี่เบิรงเบเผ็ดมันจะอยู่ในนี่นี่เผ็ดไก่ไก่บ่นี่คือเผ็ดนะนี่เห็นบ่เผ็ดบักใหญ่เลยเนาะฮะบัดทุบเลยมันเป็นจังสี่นี่ เพชรมันออกน, <Wow. S 1> นี่เห็นบ่บัอกลายๆน้อยเดียวสื่ <Huh? S 1> อกับเพชรบัอกลายแหละ oh, <no. S 1> นี่ก่่อนนีมาเพชรนี่คือเงิน <Huh? S 1> เงินได้จากการขายเพชรมือเดียว <Huh? S 1> ได้มือละซอบ <c oughs> ยังมีอีกเฮือนลังมือ<ะ>ไปสิาพาไปเบิ่งเฮือนไปมือกล้องแล้วมือกล้องโอเคนี่คือเฮือนของมิงบ้านป่านนั่นอเ,นเองคุณบอกใหญ่โตมาโอรานเลย แต่มีบ้านปลาผมมักอยู่นะมักไปอยู่บ้านป่าไรากว่าแม,ม่พ่อแม่ของบ้านปลาอยากส่วนสาวๆมาอยู่นํากันจะเข้าปิดไฟใหคอยนะขอผู้ชายคนนี้ปิ่ไฟไว้แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ นอกจากด้านดีแหละยังมีด้านอ่อนนะเพราะว่ามิงบันปาเป็นคนกึกหนังสือนั่นเองขนาดเคียนกอไก่ยังบเป็นนะเบิ้งสิเคียนกอไก่ให้เบิ้งฮะแม่นบ่กอไกใน่นี่บ่บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นบ่ถอแมนจะเคียนบังไหมจะเลิกออก ี่ยนก็ไก่บ่อือเบิ้งคอยสิลองเคียนใหม่เฮ้ยแหละ อันนี้แม่นบ่กอไก่บ่ฮะบ่แม่นอันนี้โตไก่โตไก่บ่นี่บ่ปะโอ้ไม่ซอนซอนอยเบ้างซอนใครบ้งฮะอ๋อหูเละหูเละหูเละง่ายๆนี่กอไก่มาหลึกออกก่อน อืมแล้วนี่แม่นบ่ะ<า>บ่บ่บอบอบอแม่นอันนี้บ่แม่นอันนี้แม่นรวยร<า>วยบ่ะหังมีโอ้่อยแค้ยนกอไก่บ่เป็นแต่คอยเคียนรวยเป็นถึงว่าคอยจะกึกหนังสือถ้าเจ้ามาอยู่นํขคอยฮับห้องเจ้าจะบ่เสียใจห,อห้องฮือฮืออย่าเฝ้าปิดไฟให้คอยนะ ຫັ້ນເຂົາພະຍາຍາມຕຶກນັ່ງສຶກສາກໍຍັງປິດໄຟໃຫ້ກັນຈໍາໄວ້ນ້ອງໆຕ້ອງຮຽນຫນັງສືນະບໍ່ເຮັດຄືມິງບ້ານປ່າເຫັນບໍ່ເຂົາປິດມດຂົົົານັງ